จากไซเบอร์แล้วนะคะ ไปเบิงเกี่ยวกับข้อกฎหมายกันแน่ค่ะ ในช่วงนี้นะคะพาผู้ชมไปติดตามข้อกฎหมายที่เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับค่าขาดไร้อุปการะ ซึ่งความหมายของคำนี้คืออีหยัง เดี๋ยวไปฟังคำแนะนำด้านข้อกฎหมายในเรื่องนี้ กับช่วง สาม นาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
สำหรับค่าขาดไร้อุปการะนี่คืออะไร เราต้องย้อนกลับไปก่อนว่า ใครมีสิทธิ์ที่จะได้รับอุปการะจากใครบ้างนะคะ ตามกฎหมายเนี่ยบิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์นะคะ หากผู้เยาว์บรรลุนิติภาวะแล้ว แต่ทุพพลภาพไม่สามารถหาเลี้ยงชีพตัวเองได้เนี่ยบิดามารดาก็จำต้องอุปการะเลี้ยงดูเขานะคะ กลับกันบุตรก็จำต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดา สามีภรรยาจดทะเบียนสมรสกันก็ต้องอุปการะซึ่งกันและกันนะคะ ดังนั้นหากคนใดถึงแก่ความตาย บุคคลอีกคนหนึ่งก็สามารถเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้นะคะ แต่ค่าขาดไร้อุปการะเนี่ยตามกฎหมายแล้วเขาให้ดูจากกฎหมายเป็นหลัก ไม่ได้ดูจากความเป็นจริง แม้กระทั่งว่าความเป็นจริงเนี่ยคุณมีการอุปการะเลี้ยงดูกันจริงๆ แต่กฎหมายไม่ถือว่าคุณมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ที่มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดู ยกตัวอย่างเช่น บิดามารดาเนี่ยจะเป็นบิดามารดาของบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายได้ ก็ต่อเมื่อเขาจดทะเบียนสมรสกันนะคะ ตรงนี้หากบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกัน บิดามารดาก็มีหน้าที่ที่จะอุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์นะคะ หรือแม้กระทั่งสามีภรรยาต้องจดทะเบียนสมรสกัน ถือว่าเขาสองคนเนี้ยต้องอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าหากว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่ความเป็นจริงเนี่ยคุณดูแลคุณจ่ายเงินเดือนให้กับเขาให้กับต่างคนต่างให้เงินเดือนซึ่งกันและกัน แล้วสามีถึงแก่ชีวิตขึ้นมา ผู้หญิงคุณไม่มีสิทธิ์เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีหน้าที่ในการดูแลซึ่งกันและกันเลย นะคะ ดังนั้นหลักสำคัญก็คือดูตามกฎหมายเป็นหลักว่าใครมีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูใคร เมื่อเขาถึงแก่ความตาย คุณจึงสามารถเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากผู้ทำละเมิดได้ นะคะ ยกตัวอย่างเช่น บิดามารดาจดทะเบียนสมรสกัน เกิดลูกขึ้นมา บิดามารดาถึงแก่ความตาย ดังนั้นบุตรเนี่ยตกเป็นคนขาดไร้อุปการะ ไม่มีบิดามารดามาอุปการะเลี้ยงดูแล้ว บุตรสามารถเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากผู้ทำละเมิดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ตัวบิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ลูกจะเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของแม่เท่านั้นนะคะ หากบิดาถึงแก่ความตาย ลูกเนี่ยจะไปเรียกค่าขาดไร้จากผู้ทำละเมิดเนี่ยไม่ได้ เพราะตามหลักแล้วเนี่ยบิดาไม่ได้มีหน้าที่ในการจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูให้กับบุตรนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับภรรยาของคุณ ลูกก็เลยไม่ได้เป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของพ่อนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ แต่จะทำยังไงที่สามารถที่จะให้ลูกเนี่ยเรียกค่าขาดไร้จากผู้ทำละเมิดได้ก็คือ ถ้าหากว่าพ่อมีการจดทะเบียนรับรองบุตร นะคะ ตรงนี้เนี่ยลูกก็สามารถที่จะเรียกค่าขาดไร้ได้ เพราะว่าถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของคุณพ่อแล้ว ตรงนี้นะคะ บุตรที่มีสิทธิ์ที่จะเรียกได้ อีกบุตรหนึ่งที่มีสิทธิ์เรียกได้ก็คือบุตรบุญธรรมนะคะ กรณีที่พ่อบุญธรรมถึงแก่ความตาย บุตรบุญธรรมสามารถเรียกค่าขาดไร้จากผู้ทำละเมิดได้ เขาดูตามกฎหมายเป็นหลัก แม้ว่าความเป็นจริงเนี่ยคุณดูแลซึ่งกันและกัน แต่ตามกฎหมายคุณไม่ได้มีหน้าที่ในการดูแลกันเลย ก็ไม่สามารถเรียกค่าขาดไร้จาก ตัวผู้ทำละเมิดได้